สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ อันนี้ก็มาพัก คือเดินทางมาจะไปกลับไปทางระยองไปจันทร์อะไรเงี้ยเหนื่อยมากเลยนะคะ มาจากการเนาะ ก็เลยมาพักที่นี่นะคะ ห้องก็ประมาณนี้นะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะเอาเตียงเตียงเดี่ยวเนาะ แต่ไม่มีหมดนะคะ คือเรา walk in เข้ามานะ ก็เลยได้เตียงคู่แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นี่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นี่ ไปมิกะ เงียบเนาะ มิกะอยู่ที่ <laughs> พอมันเจอสส้มตำมาแล้วของมิกะกินตำปูปลาร้าส้มตำเผ็ดมากเนาะ เดี๋ยวมิกะกินปลา <laughs> มิกะอร่อยไหม
Every day ส้มตำ
ฮะ <laughs> ส้มตำทุกวันเลยอะสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปเช็คเอานะคะ กำลังจะเดินทางไปอีก เดินทางไปพัทยานะคะ ก็จะไปอยู่ที่พัทยาประมาณคืนสองคืนแล้วก็จะไปเกาะช้างต่อนะจ๊ะพวกเราก็จะไปเรื่อยๆนะ <laughs> อันนี้ก็คือที่เรามาพัก มาพักนะคะ คืนหนึ่งเนาะ เมื่อวานมิกะไปได้เพื่อนนะคะ มิวไปตัดผม เอ้ย ไปสระผม เขาก็เลยซอยผมเสียให้นะคะ มิกะได้เพื่อนใหม่ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือรถของเรา มากินข้าวก่อนนะคะ มิกะกินอะไร ข้าวผัดเหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเติม ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาแล้วนะคะ กำลังจะไปเช็คอินก็คือมาอยู่ที่อ่าโรงแรมเดิมนะคะ ที่เราเคยพักเนาะ กระเป๋าลากนะคะ ก็ฝากไว้ที่โรงแรมนะคะ นี่ เราจองที่นี่ไว้ประมาณสองคืนนะคะ จองเรามาเอาเสื้อผ้าเสร็จเราก็จะไปต่อที่อ่าเกาะช้างนะคะเพื่อนๆ ขับมาจากฉะเชิงเทราบางบัวประมาณชั่วโมงกว่าโอตากอไกกี่ใบไอ้กาตมามูฮามินบา ตอนนี้เอากระเป๋ามาแล้ว กระเป๋าดำนะคะ ที่เอามาจากฟินแลนด์ด้วยของมิกาเนาะทิ้งไว้ที่บุรีรัมย์นะคะ ไม่ได้เอามา เราจะซื้ออันใหม่ เงาจะไปตัดผมด้วยเนาะ วันนี้รอบนี้ได้อยู่ชั้นเจ็ดนะคะ ใกล้ๆสระว่ายน้ำเลย ไป อุ้ย พวกเราแบบ สายลุยมากเลย สายลุย เงา เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นห้องประมาณนี้ก็เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะโรงแรมที่เราพักนะคะ ที่พัทยาก็จะเป็นโกลพัทยานะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ชื่อโรงแรมเนาะ ห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำแบบมิกะ <laughs> ปวด แล้วจะเป็นตู้เซฟพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีตู้เย็น มีร่ม มีกระจก คืนประมาณกี่ร้อยไม่รู้ หกร้อยเจ็ดร้อยนะคะ ประมาณนั้นแหละ ไม่ไม่แพงนะคะ เขามีให้เช่าเป็นเดือนด้วยนะ เดือนหนึ่งก็คือหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมิวเคยไปถามแล้วนะคะ ถ้าใครแบบมานานๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีอ่าเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจต้องจองก่อนเจ็ดวันนะคะ ก่อนที่จะมาเนาะ อันนี้ก็คือสองเตียง อยู่พัทยาใต้อะ ใกล้คอนโดนะคะ คอนโดที่ตึกสูงๆนั่นน่ะ คือตรงข้างเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ที่นี่เขาไม่มีอ่าพวก อ่าอะไรนะหมวกอะไรให้นะคะ ไอ ก็จะมีแค่ผ้าขนหนูพวก ไอยาสระผมพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ห้องน้ำห้องอันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้ นี่ ชักโครกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขามีสระว่ายน้ำมีจิมให้ด้วยนะคะ ที่นี่เนาะ มากินข้าวนะคะ กะกินโรตีเรื่องมากหาบางครั้งก็จะได้กิน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวนะคะ แล้วเราจะไปคาเฟ่จ้า เดี๋ยวมาดูกันเนาะ มิวไปดู รีวิวมานะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาดื่มกาแฟนะจ๊ะไม่กล้า ขับรถจนร้อนแดดเผา ซินรูสเกียดู ตรงนี้แบบเป็นสีน้ำตาลเลยอะสีแดงนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างในเนาะเดี๋ยวดื่มเสร็จจะพาเพื่อนๆไปดูข้างนอก บรรยากาศ ตอนนี้มาแล้วนะคะมิกะสั่ง <laughs> อเมริกาโน่แล้วก็นมสด นี่เค้กชาเขียว กินก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยพาไปชมวิวเอา
Tavallaan
ชิม ให้มิกะชิมนะคะ <laughs> โอ้โห ก้อนใหญ่มากเลย <laughs> บรรยากาศดีมากๆ กิน อืม อร่อย อืม ของมิกะอร่อยอ่ะ เนาะ
ระวัง
<laughs> ลูกนี้ไม่เอาอันนั้นดีกว่า ลูกนี้
กระจกกินวาง
ฮะ
มีกระจกกินวาง
Jos mä tiedän, mä otan sama. Sinulle. No. Hyvä.
อืม
มิวมิวสั่งเค้กชาเขียวนะคะ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ Black Forest Cafe นะคะ บรรยากาศ คือจะเต็มไปด้วยป่านะคะ สีเขียว เอ้ยไม่ใช่เต็มไปด้วยป่า เต็มไปด้วยต้นไม้ เอามิกะไปนั่ง เราดื่มกาแฟเสร็จแล้ว <laughs> เอา บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ทุกคนต้องมานะคะ เขามีร้านอาหารด้วยนะคะ ข้างหน้าฝั่งนู้น ก็จะมีคาเฟ่ ฝั่งนี้จะเป็นปลา นู่น ฝั่งนู้นจะเป็นร้านอาหาร นี่แหละ ออโดตารั่วกลับมาดูเลย
Ei.
ดู ปลา บรรยากาศ
Katsotaan, tuleeko ne tonne, jos menee seisomaan tänne, niin tuleeko ne?
ฝั่งนู้นเป็นร้านอาหาร
Varmaan kaikki tulee
โน่ต้อยตัวล่ะ บรรยากาศ ไปมิกะนะ ที่นี่มีขี่ช้างด้วยนะ แต่หมิวยังไม่รู้นะมันอยู่ตรงไหน แต่ข้างหน้าเขามีให้อาหารช้างอะประมาณสามสิบบาท ให้อาหารช้าง บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเดินดู ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้โควิดเนาะก็เลยเงียบๆหน่อย นี่
Jos
มิซาเวส ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ เข้าน้ำไป ดูนะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว เขาก็มีไอเดียดีนะคะ ไม่อยากขี่ช้างอะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องไปถาม พนักงาน จุดถ่ายภาพเยอะมากเลยนะคะ คือสวยอะ อันนี้ตรงที่ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปเนาะ ไปค่ะ ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะ ปกติตรงตรงนี้มันจะเป็นที่ขี่ช้างกับขี่ม้านะคะ รถม้าเนาะ ให้ให้อาหารช้างดีกว่า ขี่ช้าง สิบห้า นาทีคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าครึ่งชั่วโมงก็คนละ สามร้อย แต่ถ้าขี่รถม้าก็คืออ่าสิบห้า นาที หนึ่งร้อย บาทนะคะ ฝั่งนี้ก็เดินออกไปได้เหมือนกัน แต่บริเวณเขาใหญ่มากเลยนะ ไอที่มิกะถืออยู่นี่ก็คือ signature ของทางร้านเขานะ จะเป็นน้ำโกโก้อะแล้วก็มีวิปครีมด้านบน แต่บรรยากาศดีนะคะ อันนี้เป็นทางที่เราเข้ามานะคะ จะมีน้ำตกอยู่ด้านหน้า อุ้ย นี่เดี๋ยวจะเข้าไปดูฝั่งนี้ก่อน เย็น เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะ นี่ ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า วันนี้อากาศร้อนนะ เดี๋ยวมันจะไปให้ให้อาหารช้างอยู่ฝั่งโน้น นี่ด้านหน้านะคะ พามิกะมาให้อาหารช้าง ดูช้างใหญ่มากกลัวไหม
มา
ฮะ ใช้มิกะมาให้อาหารช้างนะคะอาหารช้าง Sinä voi ottaa antaa hänelle
Kolmekymmentä maksaa.
yksi. Voi ottaa kolme sata. มิกะมิกะให้อาหาร
ที่จะกี่คนละเชือกไหม
คนละสิบห้านาทีอะ
คือว่าคนหนึ่งร้อยห้าสิบ
Onko hyvää?
ไม่ได้ เสือนอเปียส โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
Minä otin kaksi.
Sinä otin kaksi vai? อืม
Otetaan vielä toinen pullo. Minä otin, se tuli tyhjä. Minä otan tosta toisen pullon.
มิกะคุยภาษาฟิน
Sinä voit antaa toisen.
เออมิกะตัวใหญ่มากไม่กลัว เงี้ยว อ่าไม่ได้ตั้งใจ
She
ขมูล
name คมูล
Ah, okei.
อ่าวงเงิน
วงเงิน
On, on
วงเงิน
วงเงินขมูล มิกะฮารอนโกเมเนเอ็นซี ฮะ
Haluatko sinä sanoa terve vai? Haluan terve.
Yes, outside she name อ่า Matthew
Matthew.
แมทธิว
Matthew.
โหตัวใหญ่ ฮารอนโกซินาเมเนเอ็นซินมิกะ มิกะ มิ ค่ะ มิกะกลัว ฮะ เป็นอากาศก็
Vähän tää on pelkästään tippuu.
กลัวตก
ฮะ อืม Good, good.
Mihin sinä nyt menet?
เด้อเด้อฮือฮือ ฮะ
เสร็จแล้วปะ มีกะกลัว
Forty-six.
อ่าสมาชินะ
Hmm.
<laughs> อายุเท่ากัน
เรามาอีกสองมืออายุซ้ำกัน
อายุเท่าช้างมีกะ
ไปกินหญ้าแล้วครับ
ตอนนี้ขี่ช้างเสร็จแล้วนะคะ ก็เลย มาให้อาหารปลาต่อเนาะ ปลามันมารอแล้ว ก็คืออันละสิบไอแพ็คละสิบบาทนะคะ มิกะสนุกไหมขี่ช้าง
สนุก
<laughs> มิกะชอบกลัวตกหนูจะถ่ายวิดีโอถ่ายไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเดินแล้วมันกลัวเหมือนจะตกอะกลัวตกอะเลยไม่ได้ภาพเยอะเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้วิดีโอเยอะ <laughs> แต่สนุกดีนะเดินดูดู ไปให้อาหารปลา อืม มาแล้วมาแล้ว โอ้โห นึกไกลกี่ เดี๋ยวนั่งก่อนเหนื่อย ให้อาหารปลา ไอ้ตรงข้างๆที่เราเดินพาช้างเดินเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาเขาย้ายไปแล้วนะคะ เลยไม่ค่อยมีคน เขามีขี่ม้าด้วยนะคะ ม้าก็ หนึ่งร้อยบาทจะถูกกว่าช้างนิดนึง พามิกามาให้อาหารปลา
Joo, minä saat toisen.
โอ้โห ปลาปลาคาร์ฟ Onko Suomessa on tämän
Ei.
Tässä on sellainen Suomessa. สวยมาก Tämä tosi keltainen oranssi. Sinne hyvä. Kohta lähtee. Ja siellä purru.
Minä näen myös uutiset jonkun syö tämä.
Jaa.
Mutta ei, ei hyvä, koska se sama eläin, sama koira. ตอนนี้เรากำลังจะกลับห้องแล้วนะคะ วันนี้สนุกมาก ได้มาพาสามีนะคะ มานั่งช้าง สนุกมากเลยนะคะ มอไซค์เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไป เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะไประยองหรือว่า อ่า จันทบุรีนะคะอ่ะแต่มาเมนูชิลมา ไปจ้า วันนี้หลังจากที่เราไปขี่ช้างมานะคะ เราก็มากินส้มตำต่อนะคะ มิกะขาดไม่ได้เลย <laughs> เมื่อวานก็กิน เมื่อวานกินลาบหมู แซ่บบอแซ่บบอแซ่บแซ่บ
แซ่บต้มแซ่บ
<laughs> อันนี้หมิวสั่งตำป่ามานะคะตำป่ามิกะกินตำปูปลาร้า แล้วก็ลาบเป็ด อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ ยำขี้ริ้วอ่ะ แล้วก็ต้มแซ่บ ต้มแซ่บนะคะ มาเดินเล่นนะคะ คนเยอะไหม Walking Street นะคะ ตอนกลางคืน อุ้ย เอามีรถผ่านมา